สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญนะครับในพระคำของพระเจ้า เราได้จัดทำรายการนี้ขึ้นเพื่อที่จะให้พี่น้องมีโอกาสที่เรียนรู้และศึกษาคำต่างๆนะครับเพื่อสามารถนำไปขยายความแล้วก็ตีความหมายพระคำพระเจ้าได้อย่างถูกต้องนะฮะมีทั้งหมดน่าจะรวมๆ60กว่าคำนะครับพี่น้องเรามาดูด้วยกันนะครับคำต่อไปสำคัญมากๆด้วยก็คือคำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าพระบิดาและพระเยซูคริสต์นะครับพระวิญญาณทำพระราชกิจของพระเจ้าในชีวิตของสาวกตลอดประวัติศาสตร์อย่างไม่หยุดยั้งและรายละเอียดได้ปรากฏชัดในสมัยพันธสัญญาใหม่นะครับหรือยุคแห่งพระวิญญาณพี่น้องครับเราต่างทราบดีว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับลงมาสถิตกับมนุษย์ 100% นะครับประมาณว่าอยู่ตลอดเลยนะครับไม่เหมือนกับในยุคของพระคัมภีร์เดิมนะที่พระองค์เสด็จลงมาสถิตกับบางคนที่ทรงเลือกไว้เพื่อทำกิจของพระเจ้าหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เสด็จกลับเลยครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่กิจการบทที่2ถ้าเราได้ศึกษาใช่ไหมครับ พระเจ้านะครับได้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมานะครับประทับในคนที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และจะอยู่เสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคด้วยนะครับพระวิญญาณพระเจ้านะครับร่วมในการเนรมิตสร้างโลกนั่นคือที่มาเลยนะครับอย่างแข็งขันนะครับในฐานะเป็นพระเจ้าด้วย พระวิญญาณทรงสถิตทั่วทุกหนทุกแห่งไม่มีที่ใดในจักรวาลอยู่นอกเหนือการครอบครองของพระองค์ ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเราเห็นว่าพระวิญญาณนะครับของพระเจ้าประทานพลังอำนาจแก่มนุษย์ถูกต้องไหมครับ เราเองทุกวันนี้มีความรู้มีความสามารถพี่น้องครับก็เกิดขึ้นจากของประทานที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้แต่ในยุคของพระคัมภีร์เดิมนะครับผู้นิสัยหลายคนใช่ไหมครับที่มีกำลังมีความรู้มีความสามารถก็ล้วนแล้วแต่ได้รับการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเพื่อรับใช้พระองค์อย่างเต็มที่และหนุนใจพี่น้องที่มีของประทานนะฮะที่พระเจ้าประทานให้จะเป็นในส่วนของดนตรีใช่ไหมครับหลายคนมีความสามารถของประทานเล่นดนตรีหลายชิ้นทีเดียวแหนมน่าอิจฉานะครับ แล้วก็บางคนก็มีเสียงร้องที่ดีก็เป็นกลุ่มนักร้องบางคนมีความสามารถอย่างเช่นผมมีความสามารถเรื่องของประทานในเรื่องของใช้คอมพิวเตอร์นะครับระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆก็นำมาพัฒนาใช้ในพระราชกิจของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าทรงดลใจผู้พยากรณ์นะครับและสื่อสารนะครับพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางพวกเขาด้วยและเป็นการดลใจและเป็นการเร้าใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าในการที่จะตรัสนะครับผ่านคนเหล่านี้นะด้วยนี้พระคัมภีร์นะครับก็เลยถูกบันทึกว่าได้รับการดลใจที่มาจากใครครับพระเจ้าก็คือการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับให้บุคคลแต่ละยุคแต่ละสมัยมีโอกาสที่ได้เขียนนะครับพระวจนะของพระเจ้าแม้แต่อาจารย์เปาโลเองก็เช่นเดียวกัน แต่พันธสัญญาเดิมนะครับตั้งตาคอยวันที่พระเจ้าจะทรงเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาเหนือคนของพระองค์ทุกคนแหมพี่น้องครับน่าเสียดายใช่ไหมครับคนในยุคของพระคัมภีร์เดิมก็ปรารถนานะครับที่จะให้การเทพระวิญญาณของพระเจ้าลงเหนือคนทั้งหมด แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นนะครับในกิจการบทที่2ที่การเทพระวิญญาณของพระเจ้าลงเหนือสาวกนะครับที่ห้องชั้นบนพี่น้องคงจำได้นะฮะและมีการทรงจิตของพระวิญญาณนะแต่ละคนสาวกนะครับก็สามารถที่จะพูดถึงมหากิจของพระเจ้าในภาษาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เอาละครับมาดูต่อไปในการเสด็จมาครั้งแรกนั้นพระเยซูบังเกิดโดยฤทธิ์อำนาจใช่ไหมครับของพระวิญญาณบริสุทธิ์สังเกตใช่ไหมครับพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนต่อมาพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาบนพระเยซูนะฮะขณะพระองค์รับบัพติศมาในแม่น้ำจอร์แดนและพระวิญญาณได้พาพระเยซูใช่ไหมครับไปยังถิ่นทุรกันดารที่ซึ่งมารมาทดลองพระองค์ เป็นการจัดเตรียมของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะฮะเป็นแต่ละช่วงแต่ละเวลาเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าผู้เชื่อใหม่ทุกคนเมื่อต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่า พระเยซูคริสต์ได้ทูลขอนะครับต่อพระบิดาให้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสถิตกับสาวกก็เล็งถึงคริสเตียนทุกคนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์และเป็นขบวนการการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในแต่ละช่วงแต่ละเวลาของแต่ละคนและพระองค์ยังทรงโปรดประทานของประทานที่แตกต่างให้กับแต่ละคนด้วยดูต่อไปพี่น้อง เมื่อเริ่มพระราชกิจพระเยซูประกาศว่าพระองค์ปฏิบัติงานโดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นไหมครับ ทีนี้ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติมวลชนพี่น้องครับพระเยซูในฐานะที่เป็นมนุษย์ 100% เช่นเดียวกับเราหยิกเจ็บหิวเป็น นะมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์หลังจากที่รับบัพติศมากับยอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนคงจำได้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสันฐานเป็นนกพิราบใช่ไหมครับลงมาสถิตอยู่กับพระเยซูคริสต์ต่อจากนั้นพระองค์ได้เข้านะครับกระบวนการนะครับปฏิบัติรับใช้มวลชนนะครับจะเป็นทั้งการสอนนะฮะสั่งสอนในการประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า และก็พูดถึงแล้วครับการรักษาผู้ป่วยเจ็บต่างๆนี่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในชีวิตของพระเยซูคริสต์ในสภาพมนุษย์ 100% และพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็ทรงทำกิจเหล่านั้นท่ามกลางคนที่เชื่อในพระองค์ด้วยเช่นผู้เชื่อใช่ไหมครับหลายคนก็ประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมครับมีของประทานในเรื่องการเป็นครูอาจารย์ในการสั่งสอนนะครับหลายคนมีอิทธิฤทธิ์ที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าเจิมไว้ในการอธิษฐานรักษาผู้ป่วยเจ็บต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเองหรือความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนแต่เป็นการทำกิจอันยิ่งใหญ่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับยอห์นผู้ให้บัพติศมาเป่าร้องว่าพระเยซูจะให้บัพติศมาโดยนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทีนี้พี่น้องครับการทรงสถิตของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นการเจิมที่มาจากพระเจ้า พระคริสต์คือผู้ที่ถูกเจิมการเจิมนี้ก็อยู่เหนือชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนด้วยไม่พอนะครับเป็นการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและพระเยซูสัญญากับพวกสาวกว่าหลังจากพระองค์จากโลกนี้ไปแล้วพระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสถิตอยู่กับสาวกตลอดไปและคำสัญญานั้นได้สำเร็จในกิจการบทที่2อย่างที่ผมได้แบ่งปันไปแล้วและได้สำเร็จท่ามกลางเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้เชื่อด้วยและพี่น้องครับคริสเตียนทุกคนที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เปิดใจอย่างแท้จริงนะครับผมเชื่อกันครับว่าทุกคนมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและถ้าไม่ดับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า เปิดโอกาสนะครับให้พระองค์ทำกิจอย่างเต็มที่นะครับในชีวิตของเรางานทุกอย่างก็จะเกิดผลนะตามพระประสงค์ของพระเจ้าอย่างแน่นอน พี่น้องครับหลังจากที่พระเยซูเสด็จกลับไปหาพระบิดานะคงจำได้นะครับเมื่อพระองค์ทรงฟื้นจากความตายและอยู่กับสาวกนะครับ มีโอกาสที่จะเคลียร์ในเรื่องแผ่นดินพระเจ้านะครับกับสาวกอีก40วันหลังจากนั้นนะครับพระองค์ก็เสด็จกลับนะฮะเสด็จขึ้นสู่ท้องฟ้าเลยทีเดียวพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสั่งสอนนำพาและประทานฤทธิ์อำนาจให้กับสาวกก็เรียกว่าเป็นไม้สองเมื่อพระเยซูไปแล้วนะสัญญาคือจะทูลขอต่อพระบิดาให้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสถิตกับเราทั้งหลายและพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับจะประทานฤทธิ์อำนาจให้กับสาวกพระเยซูตรัสว่าพระวิญญาณจะทรงให้เราได้รับเกียรตินะฮะเพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาสำแดงแก่ท่านทั้งหลาย ท่านพี่น้องครับหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือสถิตอยู่กับเราและนำเราในการกระทำกิจทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์ด้วยนี้อย่าไปเขาเรียกว่าดับพระวิญญาณนะครับ ชีวิตคริสเตียนหลายคนไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเยซูเลยเพราะอะไรครับเพราะยังคงเอาความคิดและเนื้อหนังตัวเองนำหน้าแต่ไปดับพระวิญญาณเสียแต่ถ้าเรายอมให้พระวิญญาณนะครับทำกิจของพระองค์นะครับชีวิตคริสเตียนทุกคนนะครับทั้งคำพูดความคิดและการกระทำทุกอย่างก็จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า สาวกได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์ตามที่พระเยซูได้สัญญาไว้สิ่งนี้ปรากฏชัดต่อมานะฮะต่อหน้าสายตาทุกๆคนเพราะสาวกพูดภาษาอื่นด้วยใจสรรเสริญและกล้าหาญและเป่าประกาศด้วยฤทธิ์เดชจำได้ใช่ไหมครับ ยิวทั่วใต้ฟ้ามารวมกันนะครับที่ถูกบันทึกไว้ เป็นการทำกิจของพระวิญญาณที่เล้าใจยิวทั้งหมดทั่วใต้ฟ้าไม่รู้จะมากี่ประเทศแล้วครับ ยิวแต่ละคนใช่ไหมครับแต่ละกลุ่มที่มาต่างประเทศสมมติมาจากประเทศไทยนะลาวพม่าก็แล้วแต่มาเลเซียญี่ปุ่นทุกคนตรงไปที่เยรูซาเล็มและในวันนั้นพี่น้องครับ สาวกได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถที่พูดภาษาต่างๆได้ เป็นเหตุให้คนมากมายที่มารวมตัวกันนั้นสามารถฟังถึงมหากิจอันยิ่งใหญ่พระเจ้ารู้เรื่องคือฟังแล้วเข้าใจครับเพราะเป็นภาษาที่เขาเข้าใจได้อาจจะเป็นภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีนะฮะเป็นการทรงนำของพระวิญญาณที่เจิมสาวกทุกคนให้พูดออกไปขณะที่เปโตรเทศนาในวันเพนเทคอสต์นะครับพี่น้องคำพยากรณ์ของโยเอลก็เป็นจริงคือโยเอลได้บันทึกไว้ล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะพระเจ้าได้เทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาบนผู้เชื่อทุกคนขอบคุณพระเจ้า โดยนี้จึงอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องหลายครับผู้เชื่อทุกคนถ้าท่านมั่นใจว่าเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ทุกคนมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับผู้ใดกลับใจเป็นคริสเตียนจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมน เป็นของประทานจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในตัวเขาจะประทานความเข้าใจนะแล้วก็นำพาและช่วยให้มั่นใจว่าเขาเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริงพระวิญญาณเป็นมัดจำว่านะครับในอนาคตเขาจะอยู่กับพระเจ้าในสวรรคสถานเอเมนไหมครับเป็นการประทับตรานะครับพี่น้องจากพระวิญญาณบริสุทธิ์และหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับรักษาชีวิตของท่านนะครับให้ถวายเกียรติพระเจ้าโดยยอมนะครับให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้านะครับทรงนำในแต่ละวัน พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยคริสเตียนให้ตระหนักว่าเขาเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ และยังคงขัดเกลาเจียระไนนะให้ชีวิตเขาเหมือนกับพระเยซูมากขึ้นเอเมนไหมครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรที่ไม่ดีนะครับคือขี้แร่นะก็ต้องเอาออกไป นะสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องนะครับพระวิญญาณจะช่วยนะฮะให้เราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปคือมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความรักแหมพี่น้องต้องมาอันดับแรกนะครับความรักความปลาบปลื้มใจใช่ไหมครับสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตน นี่คือผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนี้คริสเตียนที่มีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องมีผลนะครับทั้ง9ข้อเดี๋ยวพี่น้องต้องกลับไปทบทวนนะครับในกาลาเทียบทที่5ข้อ22 23ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับเราดับพระวิญญาณหรือไม่ถ้าเราไม่ดับพระวิญญาณผลของพระวิญญาณทั้งหมดนะครับจะต้องแสดงออกนะสะท้อนออกมาอย่างแท้จริงนอกจากนั้นพระวิญญาณยังประทานฤทธิ์อำนาจและของประทานต่างๆให้กับคริสเตียนเพื่อรับใช้พระเจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพขอบคุณพระเจ้าแหมพี่น้องเป็นการจัดเตรียมอย่างสวยงามนะครับที่มาจากพระเจ้าเพื่อทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกนะครับซึ่งเป็นคริสเตียนสามารถที่ตอบสนองต่อคำสั่งของพระบิดาโดยการทรงนำและการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเรามาดูด้วยกันพี่น้องครับในปฐมกาลบทที่1ข้อที่2กล่าวว่า แผ่นดินก็ว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือน้ำและพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้นเห็นไหมครับตั้งแต่การวางรากสร้างโลกนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็มีบทบาทนะครับเกี่ยวข้องการทรงสร้างในมีคาบทที่3ข้อที่8นะครับกล่าวว่าแต่สำหรับข้าพเจ้าข้าพเจ้าเต็มด้วยฤทธิเดชคือด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าและทั้งความยุติธรรม กับกำลังที่จะประกาศการทรยศของยาโคบ แก่เขาเองและประกาศบาปของอิสราเอลแก่เขาเองแหมไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะประกาศบาปของชนชาตินี้นะพี่น้องเราต่างทราบว่าชนชาติอิสราเอลนั้นได้กบฏกับพระเจ้า ตั้งแต่กษัตริย์นะครับแม้แต่ว่าคนต่างๆนะครับกลับไปพึ่งพารูปเคารพและไปแต่งงานกับชาวต่างชาติซึ่งเป็นความบาปที่พระเจ้าเกลียดชังมาก และพระเจ้าก็เร้าใจใช่ไหมและเจิมนะผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้เผยพระวจนะแต่ละยุคแต่ละสมัยให้มีความกล้าในการที่จะประกาศนะความผิดบาปออกไปนะครับ เพื่อตักเตือนนะครับในลูกาพี่น้องดูด้วยกันในพระธรรมลูกาบทที่1ข้อที่35มาดูพระคัมภีร์ใหม่บ้าง ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอและฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เหตุฉะนั้นบุตรที่เกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์และเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ปฏิสนธินะครับในครรภ์ของนางมารีด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าด้วยนี้เช่นเดียวกันครับในภาพซ้อนภาพฝ่ายวิญญาณเราทั้งหลายทุกคนได้บังเกิดใหม่พี่น้องครับเราไม่ต้องคลานกลับใต้ท้องเข้าไปในท้องของคุณแม่ใช่ไหมครับแต่เป็นการบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับแม้แต่บาเรียนหรือว่านักศาสนาในยุคของพระคัมภีร์ใหม่ก็ไม่สามารถเข้าใจเรื่องนี้จะต้องแอบไปถามพระเยซูพระเยซูถึงสามารถที่จะอธิบายและชี้แจงให้เข้าใจได้นะครับในยอห์นบทที่14นะครับพี่น้องดูด้วยกันพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่16 17นะครับ เราจะทูลขอพระบิดา คำว่าเรานี่คือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่านเพื่อจะได้อยู่กับท่านตลอดไปขอบคุณเจ้าไหมฮะ เป็นน้ำพระทัยของพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์อยู่ในสภาพมนุษย์ 100% นะครับท่ามกลาง คนทั้งหลายในโลกนี้พระองค์ทราบดีครับว่าถึงแม้ว่าใช้เวลากับสาวกถึง3ปีในการสอนและอบรมนะครับสาวกก็คงไม่สามารถปฏิบัติกิจนะครับให้สำเร็จลุล่วงได้เว้นเสียว่าพระองค์จะต้องทูลขอต่อพระบิดาให้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์นะครับลงมาอยู่กับสาวกทุกคนอยู่กับผู้เชื่อทุกคนเหมือนดังที่พระองค์สามารถกระทำกิจนะครับตามคำสั่งพระดำรัสสั่งของพระบิดาจนสำเร็จได้ก็เพราะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าลงมาสถิตกับพระองค์ฉันใดฉันนั้นนะครับคริสเตียนที่มีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์และดำเนินชีวิตตามการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์การงานทุกอย่างก็จะสำเร็จภารกิจทุกอย่างก็จะสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับมาดูข้อที่17สุดท้าย คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้พี่น้องครับโลกจะมีการต่อต้านในสิ่งที่เรากระทำและพูดออกไปนะครับเพราะแลไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ถูกต้องไหมครับทุกคนพยายามที่เชื่อในสิ่งที่มองเห็นแต่พอบอกว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราหลายคนบอกแล้วตัวตนอยู่ที่ไหนนะครับท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ในท่านเอเมนไหมครับพี่น้องก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้หรือได้ตรัสไว้บันทึกไว้เป็นความจริงท่ามกลางเราทั้งหลายทุกวันนี้คริสเตียนทั่วโลกมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและเมื่อยอมให้พระองค์ทำกิจของพระองค์นะครับผ่านความคิดคำพูดและการกระทำทุกอย่างจะต้องสำเร็จตามพระวจนะอย่างแน่นอน เว้นเสียแต่ว่าคริสเตียนคนนั้นนะครับดับพระวิญญาณครับ และในที่สุดก็เอาเนื้อหนังตัวเองนำหน้าการงานทุกอย่างก็เลยล้มเหลวชีวิตก็เลยไม่ได้เติบโตกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าฟังแล้วพี่น้องครับเรายังมีความประพฤติที่ไม่ถูกต้องก็กลับใจใหม่ได้นะครับกลับมาอยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าและสารภาพบาปกับพระเจ้ามีบาปใดบ้างล่ะพี่น้องมีความชั่วใดบ้างที่พี่น้องกระทำที่ไม่สามารถลบล้างโดย พระคุณของพระเจ้าที่ไม่สามารถลบล้างโดยพระโลหิตอันประเสริฐพระเยซูคริสต์ไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นอย่าบ่มความบาปไว้ในใจอีกนะครับหันมาพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระองค์ผมเชื่อว่าการงานทุกอย่างที่พี่น้องกระทำนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจหน้าที่การงาน ครอบครัวนะครับหรือแม้แต่พันธกิจของผู้รับใช้ทุกคนก็จะเกิดผลและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในคำต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ